ตอนนี้เรากลับมาพบกับ ซีรีส์ DECENDANT of the Sun อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็น part สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วเออ คือจริงๆกะทำแบบให้ครบเหมือนตอนเหมือนซีรีส์ไงสิบสักสิบหกตอนแต่ว่า แบบวิวมันเริ่มตกเลยก็คิดว่าคุณดูคนคงเริ่มเบื่อกับตอนแล้วใช่ไหมอ่ะ ทำไมทำอย่างนี้กับชูชีจินได้ คงไม่หรอกมั้ง เพราะว่าตอนที่เพิ่งลงไปก็วิวก็พอสมควรอยู่ อาจจะเป็นแค่แบบบางตอนหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าคงเป็น part สุดท้ายจริงๆแล้วแหละแล้วก็อาจจะมีแบบ อืม เป็นตอนพิเศษพิเศษมาบ้าง มาให้หายคิดถึงเนาะ คิดถึงคิดถึง <laughs> ภาคนี้เป็นไรมันช่วยไม่ค่อยชัดเลยกู โอเค ตอนนี้ ซงอีก็ ไหนๆก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วเนาะ ก็ต้องทำให้ซงอีเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เอ เราไม่จัดงานปาร์ตี้หรอกนะ เพราะว่ามันจะวุ่นวายเรา เดี๋ยวเราให้ กัปตันสุดหล่อของเราเนี่ยไปโชว์ skill การทำอาหารนิดนึง เอ ไหนดูสิ เอ๊ะเราเราแนะนำบอมบอมแจมาหรือยังบอมแจมาหรือยังเอ่ย จำไม่ได้แล้วว่ะ เออเดี๋ยวค่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้นะ ปรุงอาหาร กัปตันมี skill สูงมากนะ เลเวลหกเลย อ๋อ อุ้ย มันอัปเดต patch ใหม่ใช่ป่ะ มันเลยเป็นอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ โอเค ไหนวะ บูเค้กแล้วกัน โอเค วันนี้วันเกิดของลูกสาว เอ้ย <coughs> วันนี้วันเกิดของลูกสาวเรา เรามาทำเค้กให้เธอกิน เอ ไหนดูซิ คือแบบ งงมากไปทำอะไรตรงไมโครเวฟอะเออแบบไม่กลัวไฟช็อตหรอ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ กัปตันคะเธอไม่กลัวเออไฟช็อตอีกฮะไปทำในไมโครเวฟเลย อ๋อ มันอัปเดต patch ใหม่แล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองอาหารมันดูแปลกๆตาเนาะ <laughs> หรือเปล่า แสงไฟมันดูแปลกอะเออ มันดูแปลกหลายอย่างเลยอะ มันดูแปลกตาเอง <laughs> แปลกตาดี ก็เดี๋ยวแบบ ไหนๆเขาก็อัปเดต patch ใหม่มาให้เราแล้วเนาะเราก็จะใช้นิดนึงในซีรีส์อยากจะไลฟ์เพราะว่า ซิงซองอีเนี่ยต้องมีผู้จัดการใช่ไหมเอ่ย แล้วผู้จัดการในซีรีส์เนี่ยเป็นผู้ชาย <laughs> ก็คงแบบไม่กิ๊กเก๋เท่าแบบ นี่ไหนๆเขาจะมีแบบเออซิมเพศที่สามมาให้แล้ว เราก็ต้องใช้นิดนึง เราจะให้แบบผู้จัดการเป็นเพศที่สามเนาะ เอ้ย เอ มันสำหรับถ้าให้เราก็ลองเล่นมานิดนึงนะสำหรับแพทใหม่อะ ลองสร้างตัวละครไปแล้วก็ สำหรับการสร้างตัวละครก็ถือว่าโอเค เพราะว่า เออมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> สามารถเลือกได้ว่าแบบเออสมมุติว่า ตั้งค่าให้ ทำซิมท้องหรือว่าซิมท้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ดี ก็มันก็ดีอย่างหนึ่งอ่ะเออ
Yibs.
โอ้เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแดกเค้กนะ เดี๋ยวเผลอแดกเค้กไปยุ่งเลยต้องทำใหม่ เอ่อต้องเอ่อเพิ่มเทียนวันเกิด โอเค
Dish.
เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะก็ อ่า คุยถึงไหนแล้วลืมอ่ะเออสำสำหรับการเอ้ย เราเข้าเรียนในอีกหนึ่งชั่วโมง ลาหยุดได้ไหมวันนี้วันเกิดของหนูนะคะ
Shimabu.
อ่า ไหน
Lohane Kompel Espa Scoop.
นี่ไงลาหยุดได้
Oh.
Fremic Shanish.
เออคุณครูคะหนูขอลาหยุดแต่แค่วันนี้หนูไม่สบายเลยค่ะ <laughs> เอาชีวิตตัวเองมาใช้เฉยเลย
Laudumba.
<laughs> บ้าไม่เคยลาหยุดเว้ยเราไปดูทุกวัน หรือเปล่า <laughs>
Uh,
ยุนแจ ยุนแจลาได้ไหมเอ่ย ยุนแจก็ลาได้ให้เขาลาเหอะ
uh-huh.
กัปตันมีงานไหมอีกเอ้ยกัปตันก็ลาสิลูก นี่วันนี้แบบเอออยู่กับครอบครัวบ้าง ลาพักร้อนนักสืบ คุณหมอก็เหมือนกัน
Boy Stimbara.
ลาหยุดพักร้อน
Abinova Grizu.
โอเค เดี๋ยวนะ
Bifala Narb.
ทุกคนลาหยุดพักร้อนแล้วใช่ไหมวันนี้เราเออหลังจากเป่าเทียนวันเกิดเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันเนาะ
Yib. Mayumi. Jospa Axine.
โอเคเออไหนว่า โอเค เออมาพูดถึงแพทใหม่ต่อเนาะอ่ะ เออ หอมาก่อนลูกชาย <laughs> ทำไมคู่รักเลย จะบ้ากันเป็นลูกพบแม่ลูกกันนะแม่ลูกคู่นี้เขาแบบคุณแม่หน้าเด็กนิดนึง <laughs> หน้าตาใกล้เคียงลูกมากเลย
Have
เอโอย นี่ส่งอีมากินเอ้ยไม่ใช่มาเป่าเค้ก ขอพร มาสิ โอเคไหนซงอี ซงอีจะไปขอพรแล้วติดติดเอา ยุนแจหลบไปสิ เออหลบไปสิเออมาแล้ว เอ ขอให้หนูสวยขอให้หนูรวยขอให้มีสามีดีๆนะคะ <laughs> เป็นเด็กนะลูก พูดพูด <laughs> เสียงเป่าเทียนเธอ <laughs> พูดพูด อ่าโตเป็นวัยหนุ่มสาวแล้วไหน เอ เขาให้เลือกอุปนิสัยเพิ่มใช่ไหม ซงอีเป็นคนที่เอ่อไม่สิ อิจฉาริษยาไม่ใช่เอ่อ อะไรดีล่ะ เป็นคน เอ่อ เอาอะไรดีอะ รักความสะอาดก็ได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะไปปรับแต่งเสื้อผงเสื้อผ้าให้ซงอีกันเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โหมดปรับแต่งซิมเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ทรงผมนะครับทรงผมของชอนซงอีนี่เอ่อเอาเป็นไงดีเอ่ย ทรงที่เราตั้งไว้ตอน create อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ยทรงนั้นอยู่ไหนเอ่ย อ่ะทรงนี้ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง ไม่ใช่น้ำตาลนี้น้ำตาลน้ำตาลออกทองทองอ่ะ เออประมาณนี้แหละ ชุดสำหรับชุด everyday เนาะ เอ ชุดไหนดี อ๋อมันมีชุดเฮ้ยอ๋อมันเป็น <laughs> มันอ่ะมันอัปเดตมาให้แล้วเหรอหรือว่ามันแพทเก่า เอ้ย เราก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน <laughs> เพิ่งจะมาสังเกตมันมีชุดตัวตลกกับชุดไส้กรอกเพิ่มให้ จริงๆมันไม่มีนะ ถ้ามีมันต้องเป็นแผ่นอะไรอะ ดิจิตอล ดูรักเออ <laughs> เมื่อกี้เกือบเรียกดูเหล็กแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะคุณดูเหล็กเป็นคนละอย่างนะ <laughs> นี่เราก็โหลดเสื้อผ้าเสื้อผ้ามาเยอะมาก เราโหลดแบบนึงโอเค ชุดนี้เหรอ ไม่ <laughs> เอาชุดที่แบบเหมาะกับการเป็นซูเปอร์สตาร์นิดนึงชุดไหนดีเอ่ย ชุดนี้ เซ็กซี่ไปเว้ย <laughs> เออชุดแบบออกเป็นสาวหวานหวาน หวาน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 ไหนล่ะ เอ๋ เฮใช่ไหนอุ้ย รู้สึกเหมือนมีชุดอะไรสักอย่าง ที่เข้าตาเราเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยชุดไหนวะ ไหนวะ ชุดไหนเอ่ยที่เราเตะตาเราเมื่อกี้ ไม่อ่ะไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ เอาไงดี เอาชุดอะไรดีล่ะ <laughs> กิมาโนกิมาโนไหนวะ กิมาโนจากเพจเอ้ยไม่ใช่เพจกิมาโนจากเว็บเบสิกนะครับก็ใครอยากได้ก็ไปโหลดกันเลยเนาะ โอ้ชุดนี้ <laughs> มันไม่เหมาะกับชุด everyday ป่ะ <laughs> เอ ไหนดูซิ ไม่อะเราแบบต้องแบบอยู่บ้านที่แต่งตัวสบายๆ เอาเป็น ไหนดี เอ ส่วนใหญ่เราโหลดแต่ bodysuit มา <laughs> เราไม่ค่อยได้โหลดเสื้อผ้าเป็นชิ้นๆตัวที่ล่างเท่าไหร่ <coughs> โอ้ยช่วงนี้เสียงแหบ <laughs> เจ็บคอมากเลย มันดูเซ็กซี่ไปเปล่าโซอีเขาไม่ใช่คนเซ็กซี่ขนาดนั้นนะ เออชุดประมาณนี้แหละ แบบประมาณน่ารักเลย ข้างล่าง ข้างล่างเหรอ จะเป็นกระโปรงฟูๆอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยน่าเกลียด <laughs> ไม่เอา อันนี้มันดูเป็น ดูเป็นเหมือนหมอคังไปมากป่ะ <laughs> มันกระโปรงเรียบๆอะ แบบมันต้องเปรี้ยวๆหน่อยสิ เออกระโปรงมันไหนเปรี้ยวๆดีว่ะ แบบนี้ อ่าปรับสี เออไม่เข้าไม่เข้าลองสีอื่นดู สีอื่น โอ้โห สวยอ่ะเออชุดนี้ ทรงอีดูตูดใหญ่ไปหรือเปล่าลูก <laughs> ไม่มั้งไม่มั้งเออ ปรับรองเท้านิดนึงเออ มีเครื่องประดับไหมเนี่ย ใส่แหวนทำไมยังไม่มีผัวเลยลูกเออ รีบใส่ไปหน่อยเออไหนดูซิ เออ มีอะไรบ้างเนี่ย เครื่องประดับไม่ต้องใส่หรอกมั้ง ถุงมือเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่สวยมันเป็นชุด everyday เนาะ สำหรับชุดทางการโอ้โหแบ๊วเหลือเกินชุดนี้เราเลือกให้ตอนเป็นวัยรุ่นเท่านั้นเนาะโตมาต้องใส่แบบนี้ไม่ได้นะ ต้องแบบเราเป็นซูเปอร์สตาร์ของเอเชีย เปลี่ยนตรงทรงผมนิดนึง เอาเป็น เอ่อ ทรงผมแบบไหนดี ทรงผมแบบไหนถึงจะเป๊ะปังเนาะ <laughs> โอ้ย สวยไหมเนี่ย เออก็สวยนะแบบทรงเนี้ย แบบอะไรอ่ะ วันสบายๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ต้องทำทรงอะไรแบบที่มันยุ่งยากมาก สวยสวยทรงนี้สวยอยู่ อ่ะทรงนี้เนาะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังถ้าไม่สวย ออกกำลังกายก็อันนี้ก็โอเคแล้ว ชุดนอนโอเค ชุดปาร์ตี้ เอ่อที่เลือกไว้มันมีอยู่ สองชุด โอเคไหมเนี่ยโอ้ยมันไม่สวยเลยชุดเนี่ย มีชุดกิโมโนชุดอะไรเนี่ย ออกปาร์ตี้เหรออันนี้ก็จะดูแบบเออ เป็นทางการไปหรือเปล่า มันแหวกนมด้วยเห็นไหม ปาร์ตี้ประมาณนี้ป่ะ เอ่อ ไหนดูซิ ปาร์ตี้ นี่ชุดนี้ แบบ sexy girl มากๆเลย <laughs> เอ๊ไหนดู หน่อย มีทรงอะไรที่มันเหมาะกับชุดนี้บ้างเอ่ย <laughs> หน้ามันดูเปิดหัวเหม่งเกินไปป่ะ ไม่รู้ว่าเราไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยใช่กูรูแฟชั่นเท่าไหร่ เออ อุ้ย ก็สวย น้ำตาลน้ำตาลหน่อย เออ แบบเป็น sexy girl มากๆเลย <laughs> เออ ชุดนี้กิโมโนก็เอามาด้วยเนาะ มี ชุดที่สามเอ้ย ชุดที่สามไม่ต้องมีหรอกมั้งค่อยเพิ่มทีหลัง โอเค ชุดว่ายน้ำ ใคร ใคร ใครให้ชุดนี้มาวะ เอ้ย ใครสั่งผมสีนี้มา เอ่อ ชุดว่ายน้ำเราต้องเป็นแบบ แบบนี้แหละ ผมแบบนี้แหละ โอเคแล้ว แต่ว่า เออ อาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง โอ้ย เลย <laughs> โทษที อ่า เปลี่ยนทรงผมดีไหม ไปทรงอื่นเนี่ย เอ๊ะ ทรงนี้ เอ๊ะ โหลดมาตอนไหนวะ เอ๊ะ เราโหลดเหรอ เออ แต่ก็สวยดี อึ๊บ สีทอง เอ่อ สี ผมของชอนซองอี เอ่อ โอเคอยู่มั้ง <laughs> ทรงนี้ก็โอเคนะ <laughs> เอาชุดว่ายน้ำเป็น bodysuit หน่อย เซ็กซี่เกินไป แหวกตูดเกินไป <laughs> เห็นตูดอ่ะ เอ่อ เราจะไม่เอาเซ็กซี่มากเนาะแบบพอพอเหมาะพอควรกัน พอควร เอ่อ เป็นแบบกางเกงป่ะ เออใส่ทูพีซไปอะไรเออไม่เป็นไรหรอก <laughs> ใครจะทำไมหุ่นดีสักอย่าง <laughs> โอเค โอ้ ทำไมขาไปล้ำสันอย่างนั้น ดูดิสงสัยกินเยอะแน่เลย สงสัยก่อนจะเปิดซีรีส์คนต้องพาไป ลดหุ่น ลดพุงลดโลกก่อน <laughs> แบบเหมือนอะไรอ่ะ <laughs> มันขาใหญ่อ่ะโอ้โหแบบแถมมีกล้ามท้องด้วย โอ้โห มีกล้ามท้องนี่ก็โอเคนะแต่ว่าแบบพุงยุบแต่ว่าขาใหญ่ชิบหาย <laughs> ก็ สำหรับการแต่งตัวชาลงอีก็คงหมดแค่นี้เนาะ <laughs> แบบเกลียดขาหนึ่งมากเลยขาหนึ่งใหญ่ใหญ่ เออไหนเราไปเจอกันที่หมด เออเราจะพาไปเที่ยวดีกว่าเนาะ วันเกิดทั้งทีไปเที่ยวเป็นแบบครอบครัวดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเที่ยวแล้วก็ นี่มันไม่ได้เป็นสถานที่ไหนเลยก็แถวบ้านเก่าของกัปตันยูชีจินกับคุณหมอคังโมยอนเองเลย <laughs> มาแถวนี้ จำได้ไหมเอ่ยเป็นสถานที่ที่ เราเคยพากันมาแล้ว นี่ เป็นเอ่อเป็นสระว่ายน้ำถ้าใครยังไม่นี่เนาะใครยังไม่เคย ดูก็ย้อนกลับไปดูตอนเก่าๆเลยว่าอะไรอ่ะ เป็น อะไรยังไงเพราะว่าเราเราไม่ได้รีวิวเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าจะรีวิวไปแล้ว เอ๊ะไหน <laughs> อีป้านี่ใครอ่ะ ไหน ดูหน้าซิดูหน้าดูหน้าดูหน้า แต่งตัวเหมือนหมอข้างเฉยเลย <laughs> ซูมดูหน้าหนาชัด <laughs> สงสัย ไหน เนี่ยทรงผมหมอคัง ตอนว่ายน้ำ <laughs> น้องสงสัยแบบมองและอิจฉากัปตันกับคุณหมอสวีทกันแน่เลยแล้วคู่นี้กันก็สวีทให้คนชาวบ้านเขาอิจฉากันไปตลอดเลย <laughs> ดูหน้านะสงสัยนี่คือใบหน้าของคนที่ หนกนั่นเอง <laughs> โอ้ยตายน่าสงสาร ก็ปล่อยให้เขารักกันไปเนาะ ก็ขออวยพรแล้วกันเนาะให้แบบเจอผู้ชายดี นะครับป้า <laughs> ขอให้ป้าเจอผู้ชายดีๆนะ <laughs> เอ ตะลงนี่ใครเอ่ยคนคนไข้หมอคังมั้ง เอมีใครดูกับเอ่อชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ อี พี ล่าสุดมั่ง รู้สึกว่าแบบเป็น อี พี อะไรที่ฟินมากนะก็ ที่อะไรอะหมอคังเขาสารภาพรักกับเอ่อกัปตันว่าเอ่อ อะไรอะ ไม่ใช่สารภาพรักเว้ยมันเป็นประมาณว่า เอ่อ อะไรอะ ผู้ชายที่ฉันชอบอยู่ บนโลกนี้ที่สุดก็คือคุณยูชีจินอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากแบบรับความฟินอย่างนี้เนาะก็อย่าลืมไปดูย้อนหลัง มีย้อนหลังหรือเปล่าวะ น่าจะมีนะ เพราะว่าอาทิตย์ไหนไม่รู้ว่าเราไม่ได้ดูเว้ย เพราะว่าเราต้องไปเข้าค่ายน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าป่ะ อาทิตย์หน้าแหละน่าจะไปเข้าค่ายแล้วเข้าค่ายแล้วมันเสาร์ไอ้เหี้ย <laughs> เราแบบ อื้อหือ พอรู้ข่าวปุ๊บ เราแบบงง เฮ้ย อะไร ทำไมเหตุไฉน ทำไมถึงมาเข้าวันเสาร์ จุงกิไม่ดู <laughs> อ๋อ ไหน ซงอีทำไมไม่ว่ายน้ำแล้วลูก ว่ายน้ำที่นี่ เออ เฮ้ย แบบ เออ ใช่ เพิ่งใช้ไอ้โปรแกรมตัดต่อรูปเป็นเว้ย ก็ ใช่รอ เพิ่ง เอ่อ ไปดาวน์โหลดโปรแกรมตัดต่อรูปอันนึงมา ก็พยายามที่จะแบบใช้ เออ เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นแบบ เอ็ม วี ของเพลงประกอบซีรีส์นี้ดีไหม <laughs> ดีไหมก็ถ้าดีก็ตอบในคอมเมนต์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าดีทำมาแล้วจะมีคนดูหรือเปล่า <laughs> เอิ่ม สำหรับซีรีส์ยายตัวร้ายก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าองค์ประกอบเนี่ยเราอยากให้มันเป๊ะปังอลังเวอร์เว้ย <laughs> แล้วแบบ <laughs> ไม่รู้ดิอาจจะแบบ อาจจะไม่ครบองค์ประกอบอะไรมาก อาจจะเปิดก่อนก็ได้ ไม่รู้สิแล้วแต่อารมณ์เนาะ แล้วก็แล้วแต่การบ้านด้วย สั่งการบ้านนี่แม่งไม่เกรงใจสมองกูเลย <laughs> สั่งการบ้านโคหายใจเข้าเป็นโครงงานหายใจออกเป็นส่งการบ้าน ชีวิตของเราตอนนี้นะ <laughs> โอ้โอ้ยทำไมเมาส์เป็นเมาส์เมาส์มันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรมันมันเป็นอย่างเงี้ย คลิกอะไรโอ้ย แป๊บนะ โอเค ไหนเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะอะไรของเนี่ย เออ ไหน นี่ดูโอ้ย กัปตันวิ่งหนีเฉยเลย อ้าว กัปตันหิวข้าวเลย น่าจะหิวข้าว ปล่อยเขาไป อะไรเนี่ย หมอข้าง อ๋อ หมอข้าง คือ <laughs> นึกว่าปฏิป้านั่น มันใส่สมผมเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอเค อืม เราซูมออกนิดนึง ก็นะนะ คงจะไม่มีอะไรเล่นแล้วมั้ง เล่นไม่ได้เนี่ย ข้างบนเนี่ย มันมีเรือโจรสลัดเล่นไม่ได้ เพราะว่าของเด็กเล่นนะ โอ้ย มันไม่มีอะไรเล่นจริงเหรอนี่ เอ๊ะ เนี่ย ต้นไม้เนี่ย รู้สึกว่าจะรู้นะว่าเข้าไปได้ยังไงครับ มันต้องมี skill ทักษะสวน สักประมาณเต็มสิบปะ ต้องเต็มสิบปะ ใครรู้บอกทีนะ เพราะว่าอยากเข้าไปมากเลย เพราะว่าเห็นคนเขาเข้าไปเยอะแยะมากมายเราก็ไม่รู้มันจะเข้ายังไงฮะ เฮ้ยไหน มีบินมา บินสี่หมื่นเอาไว้ตอนนี้บินค่าน้ำค่าไฟของคุณมาอยู่ในตู้จดหมายแล้ว ทั้งหมดคือ สี่หมื่นเก้าพัน หากตัดไฟตัดน้ำของบ้านคุณทันที อะไรอ่ะ โอ้โห โหดร้าย ยังดีให้มันเดอะซิมสามเว้ยเดอะซิมสามไม่มายึดของ น่าเกลียดที่สุด จ่ายบิลเลยแล้วกัน มีเงินหมดตูดพอดีจะจ่ายค่าบิลอ่ะ <laughs> ต้องพาทรงอีไปลดหุ่นก่อนเปิดซีรีส์ป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยหุ่นรู้สึกว่าจะอ้วนมากอ่ะ ก็สำหรับ part นี้ก็คงไม่มีอะไรเลยแล้วแหละ นี่ อะไรอ่ะ เดี๋ยวกำลังจะพูดปิดคลิปจบ พ่อลูกเขากำลังกอดกันซะกับตอนนี้ก็แบบ เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ไม่ มันคือ mod นะ เราโหลด mod มา mod ท่า pose อ่ะ เออ ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> โอเค คือทำไมแบบ มันดู <laughs> อะไรอ่ะ หมอคังก็อยู่นี่เว้ย <laughs> โอ้ย ประหลาดมาก <laughs> หมดก็ทำงานแบบผิดที่ผิดเวลาเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวให้ทรงอีพูดปิดคลิปดีกว่า อ่าก็สำหรับ DECENDANT of the Sun part ที่ สิบสอง นะคะ ก็คงจะต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้ก็สำหรับยายตัวร้ายกันในต่างดาวซีรีส์ของดิฉันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ คงจะเร็วๆนี้ในช่อง Monster ที วี ก็ขอให้ทุกคนติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ช่อง Monster ที วี ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปานาจุ๊บจุ๊บถ้าไม่อยากพลาดซีรีส์ของเออดิฉันนะคะ ก็ต้องแบบกด subscribe ช่อง Monster ที วี ไว้เลย คราวนี้ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>